คุณยังจ่ายภาษีเต็มๆอยู่อีกเหรอ
ต้องจ่ายสิครับไฟล์บังคับเลย
เยอะมากเลยค่ะ
เขาก็หักไปแล้วนี่คะ
มีอะไรแนะนำไหม
ขอแนะนำไทยประกันชีวิตลดหย่อนภาษีมีคืนมีคุ้มโทรเลยอย่าช้า 02-203-5557 ลดเต็มๆลดหย่อนภาษีสูงสุด 100,000 บาท คืนสะใจมีเงินคืน 10% ตลอด 10 ปีครบสัญญารับทันที 500%
คืนเงินให้ทุกปีเลยเหรอครับ
ผลตอบแทนแน่นอนขนาดนี้
มีแต่ได้กับได้เลยครับ
น่าเชื่อถือมากครับ
เพราะว่าเป็นของไทยประกันชีวิต
คุ้มสุดขีดจ่ายเบี้ยแค่ 5 ปี คุ้มครองนานถึง 10 ปี โทรก่อนคุ้มก่อน 02-203-5557
จ่ายไหวสิครับแค่ 5 ปีเอง
สบายมากเลยครับ
ทั้งลดหย่อน ทั้งคืน
แถมยังคุ้มครองชีวิตด้วย
สุดยอดครับ
ไทยประกันชีวิตลดหย่อนภาษี มีคืน มีคุ้ม ทั้งลดคืน คุ้ม ทุกคำตอบของการประกันชีวิต ติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต หรือโทร 02-203-5557
ต้องทำก่อนสิ้นปีแน่นอนค่ะ
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต